สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ 2568 ครับนี่คือตลาดนัด วัวกระบือบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมได้มาแล้ว2คลิปนะครับต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับ เปิดแม่งามๆห้อยนิลั่นแม่ งามๆแม่สาวนะครับปีกว่าๆประมาณเมตร 40เนาะ แข้งขาดีตำหนิบ่มีปัญหาโมนครับนี่ หมูเพิ่นไปแล้วนี่เพิ่นดิ้นหาหมูเพิ่นเด้อหางยาว เอาท้ายดีๆแข้งขาตำนี้บ่มีหรอกครับนี่เด้อทกถอนบ่ได้ เอาสีแดงๆนะครับ 17,500บ่ โอ้ 17,000 ซื่อๆ 17,000ห้องไว้เด้อแม่สาวเพิ่นห้นหาหมูกันครับ นางงัวหูจะได้ครับแต่ว่าเพิ่นห้นหาหมูเพิ่น <laughs> หมดแล้วไป เหลือตัวเดียว อ้าวเพิ่นหาหมูเพิ่น หาหมู ไปแล้วหาหมู เบอร์โทรครับ 083 947 0615เอา 17,000เด้อหอยนิลั่นเด้อจากน้ำมนต์นี่ครับหอยนิลั่น 17,000พ่อใหญ่ปานไปใช้แล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ปานเฮียไปใช้แล้ว ตัวนี้ กำลังต่อเด้อหอยหลวงตัวผู้ด้วยครับนี่นะ หอยหลวงจาก เท่าใดห้อยหลวงนี่ ห้อยหลวงเพิ่นขายแล้วบ่อย ขายแล้วบ่
ยังครับ
เท่าใดตัวนี้
ได้5,500วะ
ตัวผู้เนี่ย
ครับ
ตัวผู้นะครับ 15,500บ่ในหลวง
ครับ
15,500 มีอีกบ่นี่มาตัวนี้ เบอร์โทรห้อยหลวงเลย
098
098
639
639
7056
7056ห้อยหลวง จากตำบลท่าสะอาดนะครับ
ครับ
ผู้ใช้ละเอียด 15,500นี่ครับตัวผู้ 15,500 รูปหล่อๆรูปหล่อๆนี่เนาะ นี่ เอา 15,500 สวัสดีครับ ยายกามาบ่มื้อนี้ ไปทางไหนล่ะ
จับแม่ไงเสียหรอ
อันนี้ขายกันแล้วไป
ยังครับยัง
แม่สาวบ่หรือลูกหนึ่ง
สาวแก่น้อยนึง
สาวแก่บ่หรือลูกหนึ่ง
สาวแก่อยู่
โอ้เป็นสาวแก่บ่
ครับผมซึ่ง
โอ้สาวแก่ เมตร40เมตร40สาวใหญ่ เมตร40แข้งขาดีตำนี้บ่มี
บ่มี
หางยาวๆหางยาวๆ
มันอยู่ตัวใบนี้มันคือเขียน200
สาวใหญ่
300มันบ่โง่นะ
จักได้เท่าไรก็
15
โอ้15ตัวเดียวมื้อนี่ 15,000 เบอร์โทรครับ
098
098
025
025
66
66
01
6601 สี่ตัวสุดท้าย เป็นไงค้อน
ครับผม
ค้อนเลยเนาะ
ครับ
กุซุ่ม ยาโสธร พ่อใหญ่กามาอยู่เนาะ ไปทางไหนแล้วบัดนี้ ว่ามองว่ารถ จะไปเอามองอื่น เอา พ่อใหญ่ไม้ใหญ่มองแล้วบ่ เอา ใหญ่มอง ว่ามันกบบ่เนี่ย นี่สอน
ครับ
ได้หยังมามื้อนี่
เด็กยังงัวครับ
ใช่เหรอ ขายหมดเหรอ
บ่ขายไม่สิซื้อ
ผมจะสิซื้อ มาซื้อวันเถอะ
มาซื้อมัน
ใหญ่ไม้เหลือจักตัว
อย่าเล่นอย่าเล่น
<laughs> เอาใหญ่ไม้กันเด้อ ใหญ่ไม้ ห้อยตีเหลือจักอัน โอ้ ของใหญ่ไม้ดำๆนี่บ่
อีเล่กับลูกกับอีแดงกับ
โอ้
นักแก่ นักแก่ลูก พ่อแม่กับนักแก่ลูกกับนักแก่
โอ้ใหญ่สอนบ่ต่อดิ โอ้ใหญ่สอนบ่ต่อ
แล้วเขาข่อยไล่
แม่นั่นเท่าไหร่ใหญ่ไม้น่ะ18ตัวนั่นเด้บ่มาลูกคนนั้นน่ะเนาะ เอาลูกบ่
แค่ว่าว่าขาย แยกด้วยลูกว่าน่ะ
<laughs> แม่กับลูก18ลูกแรกเพิ่นน่ะ อันนี้ลูกตัวนี้อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่ บ่ตัวราคา โอ้14,500อันนี้14,500เป็นลูกแรกโมแมนดอกนี่หมายลูกแรกแม่นอยู่บ่1 2ผมว่าเป็นลูกสองแล้วครับเป็นตัวเมีย นี่หมายว่าลูกแรกนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นลูกสองผมเบิ่งเขา นะครับ14,500นะครับลูกเพิ่นนอนหรอแม่เพิ่น อันนี้ลูกเพิ่นลูกตัวเมีย14,500แม่เพิ่นได้น่ะเอาแม่ก็ลูก14,500ครับ อันนี้แม่ลูกคือกันครับนี่ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้อันนี้เป็นลูกแรกครับนี่หมายว่าลูกแรก ลูกตัวผู้นะครับเป็นลูกแรกของเพิ่นแม่นี่สูงเมตร40พุ่นละ เป็นลูกแรก เป็นลูกแรกของเพิ่นนะครับนี่ลูกแรก18ครับ18,000 18,000กับลูกนะครับสองตัวเพิ่นบ่แยกครับไปน้ำกัน18,000นี่ไปน้ำกันนะนี่ลูกเพิ่น นะครับนั่นลูกตัวผู้อันนี้18อันนอนเป็นคู่นี่14,500ครับนี่เอาของพ่อใหญ่หมาย หมดเท่านี้ใช่ไหม อันนี้18เนาะนี่เนาะ เบอร์โทรครับ 093 55 64 625อันนี้18แม่ลูก อันนั้นแม่ลูก14,500โทรมาหาพ่อใหญ่หมายเด้อนี่ยายมองบ่นี่ <coughs> นี่พ่อใหญ่หมาย แต่ตึงงัวมา เป็ดไก่กบบ่ได้มาเลยแสดงว่ามีกระเป๋าเดียวมื้อนี้ <laughs> มีกระเป๋าเดียวพ่อใหญ่หมาย เอาขอบคุณหลายๆใหญ่หมาย มาอยู่หวังนี่เนาะฝนตกแห้ง ของเฮา ออกอยู่บ่ บ่ โอ้มันห่าง <laughs> เอาครับบ่เป็นหยัง อันนี้เพิ่นบ่ออกครับเพิ่นว่ามันห่าง เพิ่นบ่ออกคลิปครับ ห้อยตีครับ ไม่ออก
โอ้อันใบอันนี้ก็เงินทอนเนาะแม่เนาะ เห็นว่าเพิ่นได้นำมา
ขายกันแล้วนะครับเอ็ดใบแล้วขายกันแล้วนี่ เพิ่นขายไปเท่าไหร่แล้วนี่
ไอ้แล้วผมมีว่างบอกว่างจากันอย่างเงี้ยแหละเนาะ
โอ้ห่างดูดขายแล้ว ใส่ของห้อยเป่าอยู่ใส่ก่อนนี่ อันมื้อนี้แม่นเหมือนบ่นี่ ห้อยเป่า
มาคนละเทียนก็เลยแยกบ่ได้
โอ้
เดี๋ยวลูกมันดอก
ห้อยหลวงต่ออยู่
ไอ้เนี่ยลงไปแล้ว
โอ้งามๆเลยเนี่ย
ให้9,000หนึ่งให้เงินพัน มันให้เอาคนละย้ำมากล้าขายเบิกกันมาพร้อมกันรู้ขาย
เดี๋ยวมันต่อกันอยู่ครับยังสิมา แม่นของเฮาบ่ครับนี่ยืนเฮี้ยงอยู่นี่ แม่สาวนี่นะห้อยนัดนี่นะ เรียกโทรศัพท์หาผู้สาวบ่หาไผพี่หาผู้สาวบ่ โอ้คุยกับพ่อลุง มันผู้สาวตัว คุยกับพ่อลุงแม่สาวนะครับปีกว่านี่ล่ะเนาะ สูงประมาณจักเม็ดเท่าใดนี่
130บวกแล้วครับ
35เนาะ30บวก35แข้งขาเพิ่นดีหมด รับประกันเลยหางกันยาวด้วยครับท้ายดี หางยาวท้ายดีสมบูรณ์ครับ เอางัวนี่ ยังน้อยอยู่เด้อแข้งขาตรงๆนี่ละขาหน้าเพิ่น ขอบหูดำๆนี่ละเอา สีแดงด้วยครับ สีแดงราคาเลยครับบัดนี้
14,000ครับ
14,000ต่อได้ 14,000ต่อได้ เบอร์โทรครับ065 237ฮะ
0996
0996โทรมาเบอร์นี้เนาะ14,000ห้อยนัด จากบ้านคำพักหนามกุชุ่ม ยโสธรนะครับ กำลังพิมพ์โทรศัพท์หาพ่อลุง ห้อยจุกบ่เนี่ย ห้อยจุกบ่มื้อนี่
พอจ้าพอ
ห้องผู้ใดล่ะครับ ห้องเป่าทั้งหมดบ่เนี่ย อ๋อนี่นัดกับแม่นบ่นี่ ห้อยเอาหมดเนี่ย โอ้23,000ลูกตัวผู้ เพิ่นเป็นชาโลเลหรือแองกัสนี่ ไม่นัด เพิ่นเป็นชาโลเลหรือแองกัสเนี่ย แองกัสบ่หรือชาโลเล 23,000แม่ลูกลูกแรกบ่ครับ ลูกแรกเอาเป็น แองกัสนี่แหละครับเอาลูกแรกเด้อนี่ ลูกตัวผู้ แม่ก็ดีเม็ด30ขึ้นหางเงี้ยวๆ แข้งขาดีๆแม่ลูก 24,000ทวนๆเลย ต่อได้ 24,000นี่อันนี้แม่นบ่นี่ หมดเท่านี้บ่บัดนี้ โอ้มีเท่านี้เด้อ 24,000เอาโทรมาเบอร์เมื่อกี้นี่ละ เบอร์กับแม่นี่ล่ะเด้อนี่เด้อของหอยนัดมีเท่านี้ล่ะแม่สากับโคมนี่เด้อครับ 24,000น่ะกำลังกินนมแม่อยู่กับตากตาอยู่ลูกเพิ่นนี่ นะครับเป็นชาโลเล่นี่ล่ะ นะครับเป็นงัวชาโลเล่นะครับยาวๆนี่เด้อชาโลเล่ ผู้น่ะลูกเพิ่นเหรอ 24,000 นะครับนี่เด้อ 24,000นี่นะครับเอา ห้อยนัดห้อยนัด ใส่ของห้อยจุกนะ
เสียผ้าจะสองตัวเนี่ยมันเป็นตะไคร้ดอกพอนไล่
ผู้มักขี้ไล่ก็มีอยู่เด้ นี่แม่กับลูกนี่ ลูกตัวที่สองหรือสามแล้ว ลูกตัวที่สอง นี่ลูกคน ว่าจังไดครับหมดแล้วบ่ ไม่มี เบิ่งกันนะหันกล้องไปใส่กันนะนั่งเล่นเฉยๆท่านเจ้าพ่อนฟาร์ม น้องอ้อยขายดี ขายดีว่ามันบักแตงบักทั่วบ่นี่ เอาลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อ โอ้ลูกตัวเมียตัวเมีย ลูกตัวเมียครับตัวที่สอง ราคาเท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูกนี่
14จ้ะ
โอ้14นะครับนี่เด้อแม่กับลูกได้ลูกตัวเมีย14 <laughs> งัวบ้านเฮานี่ เอาไปเลี้ยงแน่นี่ครับเลี้ยง ยังให้ลูกดีได้ดิเด้อ ลูกตัวเมียได้ให้ลูก14,400ครับนี่เอาไปเลี้ยงครับ บ่ต้องเบิ่งหยังหลาย โอ้แม่สาว แม่สาวนี่10,000นี่ประมาณจักปีกว่าเนาะ แม่สาวซาโดเล่ เอา ไก่บ่มันกินยังไง10,000ครับ10,000 10,000 10,000สูงประมาณเมตรเศร้าเอาปีกว่าๆซาโดเล่10,000 บาท หมดเท่านี้เนาะ หมดเท่านี้ เบอร์โทรครับ
063
063
741
741
2111
2111 13ตัว โทรมาหาห้อยจุก
โทรมาหาห้อยจุก
หน้ามน
หน้ามน
ไปส่งให้
ส่งทุกหม่องทุกบ่อน
อยู่หม่องใด
อยู่เสาอยู่
มุมใดแก่ใด
อยู่ใดแก่ใดมุมใด
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับ
ถ้านี่ว่าแม่นว่าห้อยจุกบ่ เพิ่นต่อกันอยู่ครับ เพิ่นต่อกันอยู่ เงียบ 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 สีเมื่อแล้วบ่ได้นี่ สีเมื่อ
ขายพอดี
ฮะ
ร้อยเดียวที่บอกขายพอดี
ขายผู้ใดแล้ว
ขายให้
โอ้
ลูกปอก
โอ้ขายพ่อใหญ่ปอก ขายทั้งสองตัวนี่
ขายไอ้17,500คู่นี่
อ๋อคู่นี่นะ
ครับ ขาย17,500เจ้ารีวิวให้ ชาวบ้านเขาจักเนี่ยมันจะขายแพงหลาย
ตัวเมียทั้งหมดเนี่ย
ครับลูกแรกพ่อลูกงัวลูกแรกทั้งหมด
ทั้งสองตัว
ลูกหนึ่งขาย17,500
สองตัวนี่นะ
ครับ
เอา
งัวหนุ่มๆงัวงามแต่เก่า
เออ
ขายแล้ว
17,500
ขาย17,500
มันก็ถือตัวละบ่ถึง9,000น่ะ
แม่นตัวละ8,700
เออ ขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับขายแล้ว
เออ ขายไปสองตัวนี่17,000ตัวละ8,700เอา
ได้ค่าน้ำมันเพิ่นก็จะได้เว้ย
โอ้ ได้ทุนอยู่บ่ล่ะ
ได้ค่าน้ำมัน
โอ้ได้ค่าน้ำมันซื่อๆได้แต่ค่าน้ำมันห้อยเอว่าซั่น
500
สองตัวเลยครับ17,500นี่โอ้พ่อซื้อนะครับ
คนสัญญามาแล้วคนที่เขามาอยู่ พ่อเป็นแต่ได้พ่อไปได้เขามาเนี่ย แต่ว่าราคาเนี่ยบ่รู้นะเพิ่นเด้อ คนสิซื้อขายทำไหน
เอาไปจื้นคักจื้นแน่เสียเลย ทั้งห้อยงัวห้อยคน
โต้กับเปรียบเทียบกันกับบ่ได้นะครับเออ บ่แม่น คนละเรื่อง คนละประเด็นคนละแผล
ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ครับ
พนักงานคนยางไปเห็นใจชุด ตีสองก้อยว่อนวัดจิ้งต้องกับบ่แมนเด้อเกิน100 150กับบ่แมน180กับบ่แมน มันสิเป็น190พุ่นละมั้ง
พื้นที่กล้องเต็มในโลกออก แม่ลูกนะครับนี่แม่ลูกเอาลูกตัวท
20,000 คืนอีกได้ 20,000ได้ป่ะเนี่ย
ี่สองนี่แหละ อะ
20,000
21,000แม่กับลูกนี่นะ
จ้า
21,000ลูกตัวที่สองนี่แหละเนาะ
สามเอารถสองสามนี่ละ
ประมาณสองนี่แหละโมหอดสามดอกที่ เป็นตัวผู้นะครับลูก แม่เป็นชาวเล่เนาะ สูง1.40 มนี่แหละ
ซาโลไลแอกัส
แองคาดบ่
ลูกก็กัดเนี่ยเห็นไหมขอบตาดำ
เอาบ่เอาเป็นก๊อตบ่ เบิ่งกันนะสิ
จากประสบการณ์เลี้ยงไปเรื่อยๆจะดำคือแม่เด้
เออ
กันคุ้มตาดำมันสิ
คันตาเป็นจังซี่
ขอบ
มันจะออกมาดำ
ขอบหูดำ อันนี้ก็ทดลองคือกันเด้
เออ เป็นกัดเนาะ
แต่ว่าตะเกามันสีดำมัด
เป็นกัดเป็นกัด สูง1.40 มแองกัดด้วยครับแม่กับลูก แม่ลูก ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สองนี่ครับ แองกัดแม่เพิ่น อันนี้ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนี่ สีดำขึ้นแม่พอใหญ่ขึ้นมา
คาดว่า
ขอบ ตาดำๆนี่
จากประสบการณ์
ตัวผู้21,000เนาะ
เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไป เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
21,000 อันนี้แม่สาว แม่สาวนี่ครับ สูงเมตร 30แม่สาว
13,000
13,000สาวน้อยนี่
จ้า
ส้นปีนี่ละ นี่แม่นบ่นี่
แมนเบิร์ดเลยครับ
13,000ตัวนี้เนาะ
ครับตัวนั้น 21,000
อันนี้ได้ลูกมาจากตัวสามแล้ว
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ สูงเมตร 40บวกพุ่นละ <laughs> เพิ่นเป็นเซโลเล่บ่ เซโลเล่ได้ลูกมาสามตัวห้องหาลูกอยู่แยกลูกขึ้นไป เออ โอ้เขา <laughs> เท่าไหร่ก็
20,000
21,000 21,000นะครับตัวนี้เด้อ21,000ได้ลูกมาสามตัวตัวนี้แม่นบ่นี่
18,700
เอาชาโลเล่ ลูกสามนี่แหละเนาะ ลูกสาม อันนี้เป็นแม่ 18,000ครับนี่แม่สาว 18,000เป็นบามันนี่ละ 18,000สูงประมาณจังเมตร 35 18,000
18,000พุ่นบ่ดิ
ว่าสั้นละ จักได้เท่าไหร่ <laughs> บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
18,000เนาะนี่เนาะ 18,000แม่นี่เด้นี่
20,000
21,000แม่นี่ 21,000อันนี้ 18,000อันนั้น 21,000แม่ลูก แม่นั่น
3,000
13,000แม่นี่
ครับ
หมดเท่านี้ เบอร์โทรครับ
082
082
301
301
9669
9669
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้
อย่าส่องมาทางนี้อะไร นี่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 อย่าส่องมาเลย
หาห้อยไว้นี่ละ
ครับ
หาห้อยไว้เด้อ
ควายเอาว่าควายนั่น
ฮะ เดี๋ยวผมถามตัวนี้คนเพิ่นที่ขึ้นรถแล้วบ่
ครับครับ ครับครับเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ ฮะ
โอ้ บัวขาวเอาไปแล้ว
ขายแล้วมั้ง
ใส่ตัวใดตัวควาย
ควาย
จักปีไว้นี่
ประมาณ4 ปี
ประมาณ4 ปี ตัวผู้ เม็ดเท่าไหร่เม็ด 40ได้บ่
ได้อยู่ครับ
เม็ด 40
47,000
ตันใหญ่ขาใหญ่เล็บดี บักใหญ่เลย
7,000
47,000 ตัวผู้
เวียดนามนะจ๊ะ
47,000 47,000 เบอร์เดียวกันก็ง่วนั่นละ
ครับผม
เออ
เอาอีกก็ได้ย้ำอีกทีนึง
เอาอีกก็ได้ 082
301
301
9669
9669
ครับผม
47,000 อายุ 4 ปีตัวผู้สูงเมตร 40เอามาหาห้อยไหวคือเก่า
มาได้ซูเมอร์ครับ
สูมือได้อยู่ตลาดนี่ละ
กันแต่ว่ากันเซเว่นปิดจะมา ปิดน้ำเซเว่น
ปีนเซเว่นมาอยู่ตลาดนี่ได้ตลอดเวลาเพราะว่างัวอยู่ไสก็
นี่เลยครับ
โอ้นี่คอกคนนี่
ตายอย่างเดียวครับ
โอ้นี่แหละคอกงัวห้อยไหวเด้อเนี่ย
แต่ว่ากันเซเว่นปิดจะมา
เออเซเว่นปิดจะมากันเซเว่นมาปิดมาตลอดเวลาอยู่นี่แหละตลาดบ้านกุดหว่าได้จากได้น้ำห้อยไหวน้ำห้อยไหวห้อยเจ้ยเอาจบชมนี่เลยครับเด้อ
ครับผม
ตลาดบ้านกุดว่า
เดี๋ยวจะคลิปครับ
3ครับ จบซ้ำนี่ครับผมถ่ายเบิ่งมดของงัวอยู่ในกลางน้ำนี่แหละฝนตกแห้งครับเมื่อวานเมื่อคืนครับเมื่อคืนตกฮอดตี 3ตี 4พี่ละพูดนะครับน้ำหงเลยของงัวเป็นบวกเป็นนั่นนะครับแต่ว่าพอข้างัวกันยังมาตลาดเลยครับผมก็ยังมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนี่แหละครับตลาดบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 นะครับ กรกฎาคม 2568 ครับ หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอให้พี่น้องติดตามเบื้องทั้ง3คลิปด้วยครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ